ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้นะคะ อ้อนมาอยู่ที่ PangUng จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะคะ จะพาทุกคนนะคะ มานอนเต็นท์กันที่ PangUng ริมน้ำแบบเก๋ๆชิคๆนะทุกคน เดี๋ยวมาดูกันว่าที่นี่นะคะ จะเป็นเหมือนสวิตเซอร์แลนด์เมืองไทยจริงหรือเปล่านะคะ แล้วก็วันนี้อ้อนมีของเล่นใหม่มาด้วยนะคะ ก็คือ DJI Osmo 4 นั่นเอง เดี๋ยวไปดูกันว่าจะมีฟีเจอร์เจ๋งๆอะไรน่าเล่นบ้าง ไปกันค่ะ ตอนนี้ก็คือมาที่เต็นท์ของเราแล้วนะคะ อ้อนจองเต็นท์นะคะ เป็นราคา 500 บาทนะคะ รายละเอียดต่างๆเดี๋ยวขึ้นไว้ให้ด้านล่างเนาะ แต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวไปดูก่อนนะคะ เพราะว่าชอบ location มาก location แบบว่าริมน้ำเลยทุกคน แล้วก็อยู่ติดกับสะพานที่เป็นมุมมหาชนด้วยนะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปดูกันว่าในเต็นท์เนี่ยมีอะไรยังไงบ้างนะคะ เต็นท์ก็คือใหญ่อยู่นะทุกคน รู้สึกว่าจะนอนได้แบบว่า4คนเลยอะ มีเครื่องนอนให้แล้วเรียบร้อย แล้วก็เขากางไว้ให้เราเรียบร้อยเลยจ้า
มีไฟด้วย
เอาเหรอ
ใช่ ไม่งั้นในเต็นท์จะมองยังไงเผื่อคนไม่ได้พกมา
โอเคเลยนะ ก็ราคา 500 บาท อันนี้เราเอาของเข้ามาแล้วเรียบร้อย มาไกลๆแบบเราเนอะ ไม่ต้องพกเต็นท์มาก็
ใช่ ใช่ มาแต่ตัว จองไว้ก่อน
ใช่ ตรงนี้นะคะจะเป็นบ้านพัก น่าจะเป็นของทหารนะคะ ถ้าเกิดใครจะมาพักเนี่ย เขาบอกว่าให้ walk in เข้ามาได้เลยนะ ไม่ใช่ส่วนของอุทยานนะคะ อากาศเริ่มเย็นแล้วนะคะ เมื่อกี้ก็เลยสั่งหมูกระทะไว้แล้วนะคะ หมูกระทะที่นี่ชุดละ 300 บาทนะทุกคน ตอนนี้กำลังจะไปเข้าห้องน้ำจะพามาดูห้องน้ำด้วย ทุกคนอันนี้คือห้องน้ำห้องน้ำโอเคอยู่นะ
มีห้องน้ำใหม่และห้องน้ำเก่า
เออใช่ อันนี้ห้องน้ำใหม่
เพิ่งทำเลยเนี่ย
ก็ใหญ่ มีทั้งห้องสุขาแล้วก็ห้องอาบน้ำ ห้องน้ำเพียงพอนะ เยอะอยู่ โห ไฟแรงมาก ก็จะมีน้ำซุปมาให้ มีผักมาให้ มีไข่2ฟองนะคะ แล้วก็น้ำจิ้มสุกี้ แล้วก็อันนี้จะเป็นหมู ชุบ นี่นะคะ ก็คือแพ็คมาอย่างดีเลย มีถ้วยให้เนาะ แล้วก็อันนี้เป็นวุ้นเส้นนะจ๊ะ ส่วนอันนี้เราซื้อเพิ่มนะจ๊ะ มาม่าจ้ะ แล้วก็วิวหน้าเต็นท์ของเรานะจ๊ะ น้องหงส์2ตัว น่ารักมาก อ้าย <laughs> อรุณสวัสดิ์ยามเช้าค่ะทุกคน อากาศประมาณ 14 องศา 15 องศานะ แล้วก็ไม่ค่อยมีหมอกเลย บนผิวน้ำก็ไม่มีหมอกอย่างที่เราหวังเลยอะทุกคน แต่ว่าบรรยากาศก็คือโอเคเลยนะคะ เพียงแค่ว่าวันนี้ไม่มีหมอก คือวันที่เรามาไม่มีหมอก แต่ก่อนหน้านี้เขาก็มีกันแบบอย่างสวยงามเนาะ ตอนนี้อ้อนกำลังจะเดินไปที่ล่องแพนะคะ ซึ่งเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่แบบสุดฮิตเลย ถ้ามา PangUng ก็คือต้องมีรูปช็อตที่อยู่บนแพอะแต่ว่าแค่สิ่งที่เราวาดฝันไว้ว่ามันจะมีหมอกพุ่งพวยมาจากน้ำก็คือไม่มีอยู่จริงในวันนี้นะคะ เพราะว่าพี่เขาบอกว่าวันนี้ถ้าเมฆเป็นแบบนี้เนี่ยไม่น่าจะมีหมอกแล้วแหละ ตอนนี้ก็คือพูดไปหอบไปนะ เหนื่อยมาก เพราะว่า จากที่เต็นท์อะเดินไปตรงที่ขึ้นแพอะค่อนข้างไกลนะคะ บางคนเขาก็จะเก็บเต็นท์แล้วก็ขับรถออกไปเลย แต่ว่า ทางเราอะคิดว่าเดี๋ยวเราจะกลับมาถ่ายรูปที่เต็นท์อีกนะคะ เมื่อยมาก เดินแบบตอนนี้ขาแกว่งแล้ว แต่กล้องยังนิ่งอยู่ใช่ไหมทุกคน เพราะว่าอ้อนใช้ OM4 นะคะ เป็น DJI OM4 เนอะถือว่าชอบมากๆ เพราะว่า mounting ของเขาออกแบบมาได้อย่างแบบว่าดีงามมากเหมาะกับการใช้งานในหลาย ๆ รูปแบบนะคะ เพราะเขามาด้วยกัน 2 แบบเลย มีทั้งเป็นแถบแม่เหล็กที่เป็นแบบว่าติดกับเคสโทรศัพท์เราเลย หรือติดกับตัวโทรศัพท์เลยก็ได้ แล้วก็มีเป็นแบบที่หนีบโทรศัพท์อีก ก็คือแล้วแต่ลักษณะการใช้งานของแต่ละคนเลยเนาะ แต่ว่าอ้อนชอบ mounting ตัวที่ติดกับเคสโทรศัพท์เลยอะอ้อนจะติดกับเคสไว้เลย แล้วก็เวลาใช้งานอะมันง่ายมากๆ พอจับมา ใกล้กันเขาก็ดูดให้เลยอัตโนมัติ ซึ่งมันแบบแน่นแล้วก็แข็งแรงมากๆ บรรยากาศดีมากเลยทุกคน อันนี้ลำละ 150 นะคะ ปกติเนี่ยคือบนผิวน้ำอ่ะจะมีแบบว่าหมอกด้วยอ่ะ แต่ว่าวันนี้คือไม่มี น่าจะเป็นเพราะเราทำบุญมาไม่พอนะคะ <laughs> ก็เลยไม่มีหมอกเลยวันนี้ แต่ว่าอากาศเย็นสบายดีนะคะ ประมาณ 14-15 องศา แล้วก็เมื่อคืนอ่ะหลับสบายมาก เพราะว่าอากาศเย็นมาก คือเต็นท์กว้างด้วย โอเคเลยอ่ะ แล้วก็ดาวเยอะมากเมื่อคืนอ่ะ
หงส์ขาวนี่พระเทพเอามาปล่อย หงส์ดำนี่พี่เบิร์ด
อ๋อ พี่เบิร์ดธงชัยเหรอคะ
ใช่ ตอนนี้กำลังฟักไข่อยู่ในกระท่อม
หงส์ดำเหรอคะ อ๋อ อันนี้คือเขาก็เพาะพันธุ์กันเองตามธรรมชาติเลยใช่ไหมคะ อืม
เดี๋ยวจะพาเข้าไปดู
ตรงนี้นะ ที่เขาบอกว่าเป็นที่เลี้ยงหงส์เนาะ เป็นที่น้องหงส์อยู่ น่ารัก ปากแดงเลยอะ อ๋อ เขากำลังฟักไข่อยู่ใช่ไหมคะ
ใช่เหรอ
อ๋อ พี่เขาบอกว่ากำลังมีไข่
ใช่จ้ะ
นั่นไงเห็นไหม ดีนะที่อันนี้ซูมได้ หุ้ยซูมได้เยอะมาก ซูมได้ใกล้มากเลย หงส์ดำนี่มีแค่คู่เดียวเหรอคะ
มีคู่เดียวกัน
อ๋อ มีคู่เดียวเลย
พี่ผมแปลกใจอย่างผมเห็นมันจิกอาหารแล้วมันก็มุดลงน้ำเนี่ยคือมัน
คือการกินหรือว่า
หรือว่ามันให้ปลา
นี่ต้องดูดน้ำ
อ๋อ ไม่งั้นติดคออะไรประมาณนี้ไหมคะ
จิบอาหารแล้วก็ต้องมาดูดน้ำ
อ๋อ
อ๋อ
อ๋อ คือแบบมาเลี้ยงตั้งแต่ตัวเป็นเบบีเลยใช่ไหมคะ เป็นลูกเลยใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
อ๋อ ทางอุทยานเขาก็เลยแบบว่าเลี้ยงแบบ ให้กินแต่อาหารเนอะ แต่ก็ดีแล้วนะปลอดภัยเพราะว่า นักท่องเที่ยวเยอะอะเราไม่รู้ว่าแต่ละคนแบบว่าจะแบบพิเรนอะไรยังไงหรือเปล่า
เดิมทีอ่างเก็บน้ำ PangUng เนี่ย มันเป็นห้วยลึกอยู่แล้ว
ค่ะ
ทีนี้พ่อก็เสด็จมาเห็นเนาะ มาเห็นเข้าแล้วพ่อก็เลยออกไอเดียว่าเออเป็นทำเป็นอ่างเก็บน้ำดีกว่า แล้วก็น่าจะเป็นที่ท่องเที่ยวได้ประมาณเนี้ยนะแล้วก็
อืม อืม
พ่อเสด็จมาครั้งแรกนะเอาฮอคอปเตอร์มาลงที่อ่างเก็บน้ำนี่เลย เพราะว่าถนนหนทางก็ยังไม่สะดวก
อืม
ที่มีชื่อว่า PangUng ก็คือเป็นจุดพักนั่นเอง เมื่อก่อนอ่ะพ่อค้าพ่ออะไรที่มาค้าขายก็น่ะ มารวมตัวกันพักอยู่ที่นี่ ก็เลยเรียกว่า
อ๋อ
PangUng จุดพักรวมไทย
อืม ตอนนี้นะคะอ้อนกำลังเก็บของออกจากเต็นท์แล้วนะคะ มาสรุปกันหน่อยเนาะสำหรับ PangUng นะคะ ค่อนข้าง happy นะ ถึงจะไม่สุดก็เหอะ เพราะว่าไม่มีหมอกอะทุกคน แต่ว่า feel ก็ยังดีอยู่ดีนะคะ แล้วก็อยากจะมาสรุปด้วยนะคะว่า DJI OM4 ตัวนี้นะคะ คือ work มากๆทุกคนสำหรับใครนะคะที่มีแค่สมาร์ทโฟน แต่ว่าอยากได้แบบว่าภาพที่ดูแบบเจ๋งๆ cool ๆนะอ้อนแนะนำเลยว่าควรมีนะคะ เพราะว่าตัวนี้ตัวเดียวก็คือไปได้ตลอดทริปเลยจริงๆนะคะ มีฟีเจอร์เยอะมากๆอย่างที่ทุกคนได้เห็นไปแล้วนะคะ แล้วก็ลักษณะการใช้งานคล่องตัวมากๆทุกคนเขามีทั้งmounting ทั้ง2แบบนะคะ ให้เลือกใช้นะ จะเป็นแถบแม่เหล็กทั้งคู่เลย มีแบบหนีบโทรศัพท์กับแบบติดกับโทรศัพท์เลย ซึ่งการใช้งานอ่ะง่ายมากๆ มันดูดติดแล้วก็แข็งแรงมากๆ ชอบ mounting ตัวนี้มากๆนะคะ ใครที่สนใจนะคะ สามารถเข้าไปสอบถามรายละเอียดต่างๆได้นะคะ ที่ DJI Phantom Thailand เลยค่ะ เข้าไปลองเล่นกันก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวจะหาว่าอ้อนอวยเนาะ แต่จริงๆก็คือลองใช้จริง เพราะว่าอ้อนเอามาใช้ทริปนี้จริงๆนะคะ ฟีเจอร์เขายังมีอีกเยอะ แล้วอ้อนก็ยังใช้ไม่ครบเลยด้วย จะทยอยใช้ไปเรื่อยๆแล้วกันเนาะ ก็ฝากติดตามละกันเนาะในคลิปวิดีโอต่างๆ อ้อนก็จะเอามาสอดแทรกมาใช้ในวิดีโอด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวตอนนี้ไปรับประทานอาหารเช้ากันที่บ้านรวมไทยข้างนอกนะคะ จะเป็นชุมชนน่ะ เป็นเหมือนหมู่บ้านตรงทางเข้า PangUng นะคะ ไปกันค่ะ อ๋อ รสชาติเครื่องแกงเป็นประมาณไหนคะ คือที่เนี่ยนอกจากจะเป็นร้านอาหารร้านกาแฟแล้วนะคะ ก็ยังมีโฮมสเตย์ด้วย มีที่พักด้วยนะ อุ้ยบรรยากาศดีทุกคนดูดิ นี่ มีมุมนี้ด้วย นี่ถ้าเกิดสมมุติว่าใครแบบว่าไม่อยากไปนอนเต็นท์นะมาพักแบบนี้ได้นะ วิวดีมากเลย บรรยากาศดีมากๆนะคะ โอ้ยดีอะชอบ ทุกคนแล้วดูต้นไผ่เขาสิ ใหญ่มาก อันนี้คือมุมรับประทานอาหารนะคะ อาหารมาแล้วนะคะ อันนี้อ้อนสั่งเป็นไข่อุ๊บนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าไข่อุ๊บเนี่ยคืออาหารพื้นเมืองของที่นี่เนาะ แล้วก็มีเป็นลาบคั่วนะคะ มาพร้อมกับผักสด น่าทานมากนะทุกคน ผัดมากับแบบมะเขือเทศนะคะ เป็นเหมือนผัดพริกแกงผสมกับไข่ลูกเขย เพราะมันมีความหวานๆ อร่อย
ลาบคั่วคือแบบ หอมเหมือนพวก อะไรอะกะเพราคั่ว หอมพริกอะ อร่อยมากเลย
อืม อืมหอม
อืม
เหมือนเครื่องอะไรของเขาเครื่องเทศอะไรของเขาสักอย่างเนาะ
ถ้าคนกินผักเก่งน่าจะอร่อยเลย
อืม เพราะว่าเขาให้ผักพื้นเมืองมาเต็มเลย
อืม อือฮึ
อร่อยอะลาบคั่ว นี่กินกับแตงกวาแบบนี้นะคะ ลาบคั่วเนาะ อืม อร่อย และสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะทุกคนอิ่มท้องแล้วนะคะสำหรับใครที่มา PangUng นะคะ ก็มีทั้งเต็นท์นะคะ มีบ้านพักของทางทหารเองนะคะ แล้วก็มีพวกโฮมสเตย์ต่างๆของชุมชนด้วยนะคะ ก็ลองเลือกกันเอานะทุกคนแต่ว่าอันเนี้ยอ้อนเข้ามาในร้านของลุงปะหลักนะคะ ซึ่งที่นี่ก็คือน่ารักมากๆ อยากฝากไว้เพราะว่าอันนี้คือเข้ามาแล้วยังรู้สึกชอบเองเลยนะคะ บรรยากาศวิวก็คือดีมากๆ อากาศเย็นสบายนะคะ แล้วก็มีทั้งกาแฟร้านอาหารอยู่ในที่เดียวกันเลย ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะคะ ที่บ้านรวมไทยนะคะ จะอยู่ตรงบริเวณปากทางเข้าของ PangUng เลย หรือถ้าเกิดใครอยากจะมานอนเต็นท์นะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ มีราคาค่าเข้าคนละ 50 บาทนะคะ ค่ากางเต็นท์ 30 บาทเท่านั้น หรือจะจองเป็นเต็นท์แบบที่อ้อนจองก็ได้นะคะ 500 บาท ก็คือไม่ต้องกางเต็นท์ไม่ต้องอะไรเลย คือเขาจะมากางให้เราเสร็จสรรพเรียบร้อย พร้อมกับมีเครื่องนอนให้พร้อมเลยนะคะ ตอนออกเนี่ยเราก็เก็บของออกได้เลย คือสบายมากสำหรับอ้อนคือได้ location ที่ดีมากๆ happy มาก เพราะว่าอยู่ตรงบริเวณมุมมหาชนเลย ก็คือตรงสะพานที่ยื่นออกไป ที่เขาชอบถ่ายรูปกันเยอะๆนั่นแหละทุกคน แล้วก็น้องหงส์อ่ะมากินอาหารตรงนั้นบ่อยมากๆ ซึ่งน่ารักมากอ้อนชอบน้องหงส์มาก แล้วก็ทริปนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณเลยนะคะ DJI Phantom Thailand นะคะ ที่มอบของเล่นใหม่ดีๆ มาให้เราได้ทดลองใช้นะคะ แล้วก็ให้ทุกคนได้ชมด้วยนะคะ และต้องขอขอบคุณนะคะ สายการบินนกแอร์นะคะ ที่อำนวยความสะดวกการเดินทางให้เราเนี่ยบินตรงจากดอนเมืองมาจนถึงแม่ฮ่องสอนเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้เลยนะคะ ก็คือ Rent Connected ค่ะ ที่อำนวยความสะดวกตลอดรถทริปของเราในแม่ฮ่องสอนเลย เอาจริงๆ ถ้ามาแม่ฮ่องสอนอ้อนว่าต้องรถเช่าเท่านั้นนะคะ หรือไม่ก็ต้องขับมาจากกรุงเทพเลยนะ เพราะว่ารถโดยสารค่อนข้างน้อยนะคะ ก็ทริปนี้ไปก่อนแล้วนะคะ แล้วพบกันใหม่ทริปหน้าค่ะ ทริปหน้าเราจะไปเที่ยวที่ไหนกันรอติดตามได้เลยนะคะ แต่ว่าทริปนี้นะคะ เราจะกลับกรุงเทพแล้วทุกคนยังไม่อยากกลับเลย เพราะว่าอากาศดีมากๆ อย่าลืมย้อนกลับไปดูนะคะ อีก 2 คลิปที่เราทำไว้เนาะ มีบ้านรักไทยนะคะ แล้วก็มีป้าย feel แต่ละ feel ก็แตกต่างกันออกไปเลย ฝากติดตามด้วยค่ะ บ๊ายบาย บา
บาย